สวัสดีครับ ช่างไหมชัยภูมิรายงานตัวครับ คลิปนี้สิพามาตรวจเช็ครถ แอล ห้าสิบ นะครับ ติดโค้งคีบอ้อยครับ พอดีลูกค้าแจ้งเข้าไปว่ารถมีปัญหานะครับเนาะส่วนสิมีปัญหาจุดใด เดี๋ยวจังรอชมพร้อมกันครับ ตอนนี้ช่างรวยกำลังสิ ถอยรถออกไปข้างนอกนะครับไปมองแจ้งๆครับ ลูกค้าแจ้งไปว่ามีน้ำมันรั่วซึมอยู่ตรง คอนโทรล นะครับ ควบคุม ชุดโค้งคีบอ้อยครับ
นี่ก็แม่น
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านยางคำนะครับ ตำบลท่ามะไฟหวานครับ ท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับ พี่น้องอาจจะเห็นว่าติดโค้งคีบอ้อยนะครับแต่ว่าแขนคีบอ้อยบ่มีนะครับเพราะว่าลูกค้าถอดออก ไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ ของตาสร้างนะครับ เขาสิมีชุดขาค้ำไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าก็ แล้วแต่ความถนัดไผถนัดมันนะครับเนาะ แต่ว่าเรื่องใส่ยากแน่แน่นอนครับยากแน่นอนครับ ตอนนี้ก็กำลังลั่นเครื่องนะครับเห็นน้ำมันห้อนครับ
พอครับ น้ำลงล่างออก
เอาน้ำแฟบล้างคราบน้ำมันออกนะครับ เพื่อจะได้มองเห็นได้ง่ายครับ มามันหัวจุดใดนะครับ
แนะนำซื้ออะแดปเตอร์ล้อมาต่อเลยนะครับ
ถอดฝาครอบหลอดวาล์วนะครับ
เดี๋ยวขอบอะแดป
เอาออกมาเบิ่งคราบน้ำมันนะครับเดี๋ยวสิเบิ่งแบบใดเดี๋ยว
ต่อล้อ ต่อล้อให้ล้อหลังล้อฟรี
พี่น้องยังรอเบิ่งพร้อมกันครับ
บ่ต้องมีประโยชน์หยัง
แอนเวลานั้นพ่อก็รอบเสาขึ้น
แต่น้ำมันแล้วนะแตกย่อยปกๆอยู่นะ
เวลารอบเสาอ่ะมันจะเบื้องระยะนี้ได้สมมติว่ามันมีลุ่มที่เขา
ออกแล้วครับ
อันตรายครับเพราะว่าแถวบ้านผม
คราบน้ำมันครับ
ได้แถว ขีบ
ไปเลย
ไหนแม่
เมื่อคืนนี่ตายเลยเด้ตัวนึงมึง
โอเค อย่างเลียขัด
ครับ หลังจากที่ถอด ฝาครอบหลอดวาล์วนะครับ ออกมาล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับเนาะแล้วก็ทำการทดสอบอีกรอบนึงครับ มาเบิ่งว่ารอบนี้สิมีน้ำมันออกมาอีกบ่เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมิด้วยนะครับ ปึ๊บ ย่อยปกๆเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สรุปว่า คอนโทรลรั่วตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะทำการเบิกตัวใหม่ มาเคลมให้ลูกค้าแล้วครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมิครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ